สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอทอล์กรายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไปทอล์กเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชนครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศนะครับกิจกรรมความร่วมมือกันนะครับระหว่างทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและทางกรมประชาสัมพันธ์ครับในการร่วมมือกันครับผลิตรายการความรู้ด้านสุขภาพนะครับเพื่อเผยแพร่ความรู้สุขภาพสู่ประชาชนนะครับโดยมีพี่น้องอสมเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ครับไปรับชมกันได้ในรายการเลยครับ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โรคไข้เลือดออกครับกำลังระบาดอยู่ครับพี่น้องอสมครับนับเป็นพลังที่สำคัญนะครับในการที่จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์และก็บอกต่อความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้เลือดออกเราจะไปสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆอสมกันครับในพื้นที่ว่าได้ดำเนินการอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกในสถานการณ์ช่วงนี้ครับไปรับชมกันได้ในรายการเลยครับ
ก็จะมาเล่าเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของ การดูแลเรื่องลูกน้ำยุงลายอะค่ะอันนี้เราก็ได้มีการ รณรงค์ช่วยกัน ออกไปฟั่มกะลาแล้วก็ แจกทรายเบสอะค่ะแล้วก็ไปแนะนำให้จุดยากันยุงอะค่ะกลางวันเนี่ยค่ะเพื่อความปลอดภัยกับเด็กเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาออกปฏิบัติงานเราก็จะใช้ค่ะไลน์อะค่ะส่งกันนะคะส่งไปให้หมอทราบว่าเราได้ทำตรงนี้ตรงนี้ค่ะแล้วก็รายงานผลทางสมาร์ทอสมค่ะเราจะทำกันทุกเดือนนะคะของตำบลเราส่งไปที่รายงานนะคะรายงานอสมแล้วก็รายงานลูกน้ำยุงลายลาแวกที่ตัวเองรับผิดชอบอะค่ะ
บางทีเราก็ต้องดูว่าในถังน้ำในยางรถยนต์ตามร่องน้ำนั้นมีน้ำขังอยู่ไหมซึ่งเราก็ต้องหยอดทรายอะเบตถ้าเราเจอว่าบ้านนี้เป็นไข้เลือดออก เราก็ต้องแจ้งไปทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็จะแจ้งไปที่อบต.เพื่อมาพ่นหมอกควันเราจะต้องส่งรายงานแล้วก็ภาพแล้วก็ ประเมินผลของทุกๆอย่างในสมาร์ทอสมค่ะ เพื่อให้ทางโรงพยาบาลและคุณหมอทราบ
พื้นที่รพสตบ้านแฉลงเนี่ยมีหมู่ 5 ที่เจอเคส แต่ว่าเป็นคนที่มาจากที่อื่น เราลงพื้นที่เลยค่ะ ไปติดต่อเทศบาลขอทรายอะเบตแล้วก็ยาเคมีเพื่อพ่นฆ่าเชื้อนะคะ เราต้องดูแลก่อนเข้าไปตรวจในบ้านค่ะ มีอ่างชามอะไรอยู่ในบ้านแจกันที่หิ้งพระมีไหมข้างๆบ้านมีกระถางโอ่งแตกอะไรที่สามารถขังน้ำนิ่งๆอะค่ะ แล้วก็จับคว่ำให้เรียบร้อย รายงานผลลงในสมาร์ทอสมค่ะ แต่ว่ารายงานอสมเนี่ยเราทำคือรายงานอสม1ทำอสมประเมินตัวเอง สุขภาพตัวเอง อสมประเมินสุขภาพผู้สูงอายุเราทำกันแล้วค่ะ
หน้าที่ประจำของอสมตำบลจันทนิมิตรนั่นก็คือว่าจะต้องเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมโรคไข้เลือดออก นั่นก็คือประการแรกเราก็จะต้องไปหยอดทรายอะเบตนะคะ ตามบ้านเรือนต่างๆ แล้วก็ปรับภูมิทัศน์โดยการ คว่ำกะโหลกกะลานะคะที่มีน้ำขังอยู่ ก็จะต้องให้น้ำเนี่ยขังในตำบลของเราเนี่ยให้น้อยที่สุด อสมตำบลจันทนิมิตรก็สามารถที่จะเข้าถึงทุกคน แล้วก็จะทำให้เขาได้ทราบว่าถ้าเขาเนี่ย มีการดูแลในเรื่องของสุขภาพที่ดี ก็จะทำให้ เขาเนี่ยไม่เจ็บป่วย ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็เนื่องด้วยว่าเรามีแอป Smart อสมนะคะแล้วก็เราทำรายงานประจำเดือนผ่านแอป Smart อสม และทุกอาทิตย์เราก็จะมีการรายงานลูกน้ำยุงลายด้วย ก็จะเป็นการป้องกันเฝ้าระวัง แล้วก็ควบคุมโรคไข้เลือดออกอีกทางหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญชวนพี่น้องอสมนะครับมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart อสมกันนะครับในการสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับในสถานการณ์ไข้เลือดออกตรงนี้นะครับ ก็ท่านอสมนะครับพี่น้องอสมท่านไหนนะครับ สามารถที่จะรายงานผลนะครับคอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลยนะครับ ว่าสถานการณ์ไข้เลือดออกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีการรายงานผลแอปพลิเคชัน Smart อสมกันอย่างไรบ้างครับสำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีพร้อมทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอทอล์กได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ